สวัสดีครับนะฮะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับผมนะฮะก็มาเจอกับยุทธเช่นเคยนะฮะก็จะเจอกันบ่อยมากขึ้นเพราะว่ามีคนใหม่เจอเยอะมากขึ้นแล้วก็ ทักมาหาผมแทบทุกช่องทางนะฮะก็ส่วนวันนี้เป็นช่องทางของทาง IG นะครับที่ผมเข้าไป ได้อ่านดูนะครับนะฮะแล้วก็ ยังไม่ได้ให้คำปรึกษานะครับคือไปอ่านดูบางคนนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาฟังคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะก็เป็นคนแรกนะฮะก็เป็นพี่ เทิดพงศ์นะครับนะพี่เทิดพงศ์นะฮะจะครบกำหนด7วันแล้วครับนะคุณยุทธนะฮะของ Super Wallet นะครับ Super Wallet ก็จะมี Money Top นะฮะ High Guta นะครับ V Loan แล้วก็ Real Money Orange Loan นะฮะยอดกว่า 30,000 บาทนะครับว่าจะทำอย่างไรนะจะครบกำหนด7วันแล้วนะครับก็พี่เทิดพงศ์ตอนนี้หยุดจ่ายก่อนนะครับอันดับแรกนะว่าจะทำอย่างไร หยุดจ่ายก่อนอันดับหนึ่งนะหยุดจ่ายก่อนเลยแล้วก็ไปปิดกั้นนะทุกอย่างให้หมดนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งเคยทำคลิปไว้นะฮะ ในทางมือถือนะครับปิดกั้นการเข้าถึงนะครับในแอปมันนะฮะข้อมูลแอปต่างๆแล้วก็คอยอธิบายเพื่อนๆที่ทำงานนะครับญาติพี่น้องทุกคน นะฮะ คือตรงเนี้ย พี่เทิดพงศ์นะครับอย่ากลัวการ ถูกข่มขู่นะครับอย่ากลัวเด็ดขาดเพราะว่า ผมรู้เลยว่าพี่เทิดพงศ์เนี่ย ได้จ่ายมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับพอมาถึงตอนนี้เพิ่งเห็นคลิปแล้วก็ มาปรึกษานะครับคือหยุดจ่ายก่อนครับพี่เทิดพงศ์และไม่ต้องกลัวการข่มขู่ว่าจะมาถึงบ้านหรือจะอะไรทั้งนั้นนะฮะนะตอนนี้หยุดก่อนนะครับนะทำตามที่ผมบอกก่อนนะครับถ้ามีการข่มขู่เราสามารถนำหลักฐานไปแจ้งความไว้ได้ลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะพี่เทิดพงศ์นะฮะก็คนที่2นะครับคุณธนานะฮะมีส่งไลน์ข่มขู่นะฮะเป็นรูปเผาบ้านนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับนะใจเย็นขอให้คุณมีสติแค่นั้นพอนะครับถ้าคุณยังกลัวหรือมีวิตกกังวลใดๆนะฮะคุณ บล็อกไลน์ไปเลยนะครับไม่ต้องเสพอะไรสักอย่างนะครับที่มันส่งมาให้นะฮะคือตัดไปเลยนะครับตัดปัญหานี้ไปก่อนเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับคุณธนานะครับแล้วก็คุณแฮทนะฮะโดนควิกโลนเลมอนนะฮะเลมอนเซนทันแคทนะครับสยามแคทเอเชียแคทอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถามว่า จะทำอย่างไร หยุดจ่ายก่อนเหมือนกันเหมือนพี่เทิดพงษ์เลยนะครับนะถ้าเรามาเจอคลิปกันแล้วเนี่ยมาเจอคลิปยุทธเนี่ยมาได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะที่เขาผ่านกันมาได้นะฮะคุณแฮทนะต้องมีสตินะครับนะไม่ต้องจ่ายอีกแล้วนะครับเพราะคนพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะฮะอย่างที่คลิปก่อนๆที่ยุทธได้ลงไว้เห็นไหมมันโดนจับเห็นไหม นะครับพวกนี้มันไม่ออกมาจากที่อยู่แล้วมันรอโดนจับนะครับนะคุณแฮทไม่ต้องกลัวมีสติหน่อยนะครับ นะฮะถ้าคุณต้องการกำลังใจจากผมเนี่ยนะคุณแฮทฟังไว้ด้วยนะครับนะว่าทุกคนนะเขาผ่านมาได้เยอะแล้วนะครับนะเราค่อยๆทำไปทีละ step ทีละ step นะครับในคลิปต่างๆที่ผมได้ลงไว้นะฮะต่อไปก็เป็นคุณยุ้ยนะฮะคุณยุ้ยกู้แฮปปี้ตังนะครับเนี่ยผมบอกได้เลยเนี่ย คุณยุ้ยเนี่ย นะครับได้เงิน 4,000 เองนะ ยอดจริงอ่ะได้ 4,000 แต่ต้องจ่ายเนี่ย 9,500 นะครับภายใน 7 วัน โอ้โห 4,000 ต้องจ่าย 9,500 ทำไมอะดอก 7 วัน 5,500 เลยอ่ะนะครับเห็นไหมครับว่ามันนะ มันขนาดไหนไอ้พวกนี้มันขนาดไหนนะครับก็ไม่ต้องไปโลกสวยกับมันนะคุณยุ้ยเขาถามว่า ต้องรอหมายศาลมันไหม ผมตอบเต็มปากเลยนะคุณยุ้ยนะฟังไว้นะครับคุณยุ้ยนะทาง IG นะครับ รอ คุณยุ้ยรอหมายศาลจากมันเลย รอ ห้ามไปหาเงินมาจ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องรับสายมัน นะครับบล็อกทุกทางบล็อกไลน์นะครับบอกญาติพี่น้องเลยถ้ามันโทรหาใครเนี่ยมันคือมิจฉาชีพมันแฮ็กข้อมูลมือถือเรา ต่อไปคือการรอ คุณยุ้ยคุณรอเลยนะคุณรอหมายศาลเลยนะครับ คุณรอเลย นะฮะดูดิมันจะส่งมาไหมนะครับมันจะส่งมาแบบไหนอะไรยังไงคุณรอนะครับช่วงระหว่างคุณรอคุณห้ามโอนเงินให้มันเด็ดขาดห้ามหาเงินให้มันเด็ดขาด โอเคนะครับสัญญานะครับนะคุณยุ้ยต่อไปเป็นคุณฟุกนะฮะ มันจะตามมาเก็บตังค์เราจริงไหม no นะ ดูดิมันยังเนี่ยมันรอโดนจับอยู่เห็นไหมอ่ะนะคนไทยเนี่ยที่โดนจับกันนะครับเนี่ยเต็มเลยนะฮะที่กัมพูชานะครับนะจะบอกให้รู้ว่าเฮ้ยมันอยู่แถบนู้นกันมันอยู่แถวแถบตะเข็บชายแดนนะครับ ถ้าอยู่ในไทยเนี่ยจะโดนเอาง่ายๆนะฮะจะโดนจับเอาง่ายๆด้วยซ้ำนะฮะ เพราะการที่เราจะไปจับถึงประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโหเราต้องนะเจรจากันเยอะนะครับเราต้องคอยติดต่อประสานงานกับทางตำรวจทางนู้นนะครับมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแต่ก็ไม่นานเกินรอที่มันจะโดนจับอย่างที่ในข่าวเขาลงเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะตามมาเก็บเงินที่บ้าน นะครับพวกนี้มันอยู่กับที่มันไม่กล้าออกมามันไม่คุ้มเสี่ยงที่มันจะต้องโดนจับพอโดนจับปุ๊บนะฮะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นสายให้เราด้วยซ้ำก็ ลากกันไปจับในกลุ่มอื่นอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตามกฎของพวกมันคือไม่มีการออกมาเด็ดขาดเพราะกลัวเป็นสายล่อจับกันเองนะต่อไปเป็นคุณพรนิพานะครับนะผมจะไปไวๆนะครับแต่ละคลิปจะไปไวนะครับพูดให้ได้ความเข้าใจพูดให้ได้เนื้อนะครับของฉับไวเหมือนกันเนี่ยโดนเนี่ย 2,000 ต้องจ่าย 2,600 นะครับเนี่ย กู้รอบ2เนี่ย 2,500 มันโอนเข้ามาอีกเนี่ยเป็น 5,000 เนี่ย2ครั้งเลยเนี่ยต้องจ่าย 3,200 ทั้ง2ครั้ง วันที่1เดือน9และวันที่9เดือน9นี้เพราะฉะนั้นแล้วคุณพรนิพา ที่ถามผมว่าหนูควรจะทำอย่างไรควรจะแจ้งความดีไหมควรจะอะไรคุณควรทำทุกอย่างครับ นะเพื่อให้คุณได้อุ่นใจสบายใจทำตามสเต็ปที่ผมบอกนะครับ ถ้าคุณพรนิพากังวลใจกลัว คุณไม่ต้องรับสายใดๆคุณบล็อกไลน์ให้หมดบล็อกการติดต่อทุกทาง เหลือไว้แค่เฉพาะการติดต่อระหว่างเพื่อนเราญาติเราเพื่อนที่ทำงานเราเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะอธิบายนะครับส่วนถ้ามันไปข่มขู่คนอื่นเหมือนในคลิปที่ผมบอกมีการโทรทวงข่มขืน ข่มขู่ทุกอย่างเนี่ยนะครับคุณพรนิภา สามารถลงบันทึกประจำวันได้ครับ นะฮะลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้ได้และส่วนต่างๆอันนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ของมันเอง นะครับตามระยะเวลาของคุณเลยนะครับถ้าคุณไม่สนใจไม่ติดต่ออะไรกับมันเลยเนี่ย มันจะหายไปไวขึ้น นะโอเคนะครับนี่การปรึกษาทาง IG นะครับผมนะฮะส่วนเป็นทางเพจหรือทางไหนเนี่ยผมจะพยายามเข้าไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันลงคลิปไว้สั้นๆนะครับนี่ขนาดสั้นยัง 7-8 นาทีโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามยุทธเสมอมาครับสวัสดีครับ